สวัสดีครับ ผมพีรพงษ์เสนใสอาจารย์ประจำภาควิชาศิลปะการแสดงเอ่อเป็นที่ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเป็นการเป็นลักษณะของการหลอมรวมคนกลุ่มคนเพื่อที่จะสร้างองค์กรของตัวเองขึ้นมา เพื่อที่จะเอามรดกภูมิปัญญาของตัวเองทางด้านศิลปกรรมศาสตร์ ทางด้านดนตรีนาฏศิลป์เนี่ยมาแปรรูปให้เกิดเป็นการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจ แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นลักษณะของการทำยังไงก็ได้ให้ให้ให้ตัวพวกเราครับสามารถที่จะ พึ่งพาตัวเองได้ แล้วมีรายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมากไปยิ่งกว่าการได้เงินตรากับเงินตรากลับคืนมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการเรียนรู้สร้างแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชนรุ่นต่อไปได้ด้วย และที่สำคัญมากที่สุดคือ ลักษณะของวิสาหกิจชุมชนนั้นจะเป็นตัวบ่งชี้สำคัญอย่างหนึ่งที่จะบอกว่าตัวเราเองเป็นใคร มีดีอะไร แล้วพร้อมที่จะพัฒนาอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่เป็นมรดกภูมิปัญญาของประเทศชาติ สู่การแปรรูปให้เกิดเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ครับ อย่าลืมว่าการทำวิสาหกิจชุมชนเป็นการรวมรวมพลังของกลุ่มคน ฉะนั้นแล้วคนแต่ละคนที่มารวมกันเนี่ย ต้องถามก่อนว่าคนเหล่านั้นแต่ละคน มีพื้นฐานความรู้ความสามารถมากน้อยแค่ไหน ถ้าหากว่าเราจะรวมคนสักสักสักกลุ่ม การที่เราจะรวมใครสักคนเข้ามาเป็นทีมงาน เขาเป็นนักคิด นักวางแผน เป็นนักปฏิบัติการ หรือว่าเป็น ช่าง เป็นช่างฝีมือดี รวมทั้งที่ขาดไม่ได้ในยุคปัจจุบันนี้พศนี้ นั่นคือนักที่นักเชี่ยวชาญทางด้านการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรม และที่สำคัญที่จะขาดไม่ได้เป็นอย่างยิ่งก็คือ นักกฎหมายที่จะต้องคอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญา ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าเป็นเรื่องปกติมากที่แต่ละคนมีความคิดที่หลากหลายอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่มารวมกลุ่มกันจะต้องมีเป้าหมายเดียวกัน มีทัศนคติที่ดีในการทำงานร่วมกัน ทุ่มเททำงาน แล้วก็จริงใจกับสิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำผมมองในเรื่องหนึ่งนาฏศิลป์ดนตรี เป็นเป็นผลิตภัณฑ์ชั้นเยี่ยม อันเกิดจาก ภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเรา วิธีการที่จะเอาดนตรีเอานาฏศิลป์มาแปรรูปให้เกิดเป็นเงินตรา แล้วให้เกิดความยั่งยืนได้ มันมีหลากหลายวิธีมาก เพราะว่าตัวนาฏศิลป์นั้นคือผลิตภัณฑ์ อันวิจิตรอันงดงามของคนอีสานอยู่แล้ว ในขณะเดียวกันผมเชื่ออย่างหนึ่งว่านาฏศิลป์และดนตรีเป็นเครื่องมือในการที่จะหล่อหลอมความเป็นชาติ หล่อหลอมความเป็นสังคมเอาไว้ ฉะนั้นวิธีการอย่างหนึ่งก็คือว่าคนเราที่อยู่ในสังคมนั้นจะเล็งเห็นคุณค่าของนาฏศิลป์และดนตรี แล้วพร้อมจะแปรรูปนะครับดนตรีนาฏศิลป์ให้กลายเป็นเงินเป็นทองได้อย่างไร ไม่เสียคุณค่า ทางมรดกทางภูมิปัญญาวัฒนธรรมดั้งเดิมของบ้านเรานะครับ ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะ แปรรูปแปรรูปแบบทำรูปแบบใหม่ ให้มันสอดคล้องกับการตลาด สอดคล้องกับชาวต่างชาติ หรือว่าคนภาคอื่นๆในประเทศไทยด้วยซ้ำฉะนั้นแล้วนี่เป็นกลไกกลไกหนึ่ง สิ่งที่จะต้องพูดถึงว่าวิธีการทำเงิน อย่างไรจากศิลปวัฒนธรรมของเราครับ ทุกครั้งที่เราได้ไอเดียนะครับ ได้แนวความคิดมาเรียบร้อยเสร็จสรรพถามตัวเองก่อนเลย อันดับแรกว่าตัวเองหรือว่ากลุ่มพวกของพวกเรากำลังอยากจะผลิตอะไร นาฏศิลป์พื้นบ้านอีสาน นาฏศิลป์อีสานมีความหลากหลายเยอะมากครับ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผีฟ้านางเทียมไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรม หรือจะเป็นลักษณะของการฟ้อนรำเพื่อเอ่องานเกษียณอายุราชการ หรืองานของโรงเรียนหรืองาน ในงานขององค์กร ฟ้อนรำเพื่อความสวยงามธรรมดา ต้องถามตัวเองให้ดีๆว่าสิ่งที่เรากำลังจะหยิบมาทำจะผลิตอะไรกันแน่นะครับ เสร็จจากนั้นปุ๊บกระบวนการผลิตเมื่อผลิตออกมาเสร็จแล้ว มันก็ต้องคอยตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลา คุยกับทีมงานให้ชัดเจนว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำกำลังจะทำอะไรนะครับทำไปเพื่ออะไรหรือว่าทำไปทำไมทำเพื่อที่จะยกระดับทำทำไปเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าทำไปเพื่อที่จะส่งเสริมอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือเพื่อที่จะอนุรักษ์ ตอบหัวใจของตัวเองให้ได้ ส่วนจะไปที่สำคัญคือจะไปทำที่ไหนล่ะ มีใครเข้ามาร่วมกับพวกเราบ้าง ที่สำคัญถามว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ทำมาเนี่ย เรากำลังจะทำเพื่อใคร เพราะว่าผมกำลังพูดเรื่องของกลุ่มเป้าหมาย สิ่งเหล่านี้ผมกำลังว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่า ถ้าเราเข้าใจว่ากลุ่มเป้าหมายของเราที่ เขาเป็นใคร แล้วเขามีกำลังในการที่จะซื้อหรือว่าเข้ามาดูงานของเราหรือเปล่า สิ่งนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งในการที่เราจะต้องคิดให้มากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือวิธีการของหลังจากที่ทำกระบวนการการแสดงนะครับฟ้อนอีสานออกมาเรียบร้อยเสร็จสรรพปุ๊บแล้วเนี่ย เราจะเผยแพร่เราจะขายของของเราอย่างไร ในสภาวะแบบนี้สถานการณ์แบบนี้เราจะขายงานแบบเล่นคอนเสิร์ตสด เราจะไปแสดงเวทีสด หรือจะทำในลักษณะของสื่อออนไลน์ ฉะนั้นแล้วมันมีหลากหลายวิธีมากในการที่เราจะทำสิ่งสิ่งนี้ต้องถามตัวเองให้ได้ว่าเราจะทำในรูปแบบไหน ทำเพื่อใคร แล้วมีวิธีการทำอย่างไรบ้าง การที่จะเห็นอะไรบางอย่างที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นคือมองตัวเองให้ชัดก่อนว่าดูศักยภาพของตัวเองด้วยว่าดูทีมงานของพวกเราเองทุกคนว่าทั้งหมดทั้งมวลมีมีความเชี่ยวชาญมีความรู้ความสามารถ เรื่องใดบ้าง เราอาจจะไม่เก่งไม่เชี่ยวชาญพอเราจะไปดึงคนอื่นเข้ามาช่วยให้ production ให้องค์กรการผลิตการแสดงของเรายิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นและมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเราจะไปดึงใครเข้ามาบ้างไม่ใช่เพียงแค่เราเท่านั้นที่เป็นคนคิดแบบนี้ ยังมีคู่แข่งอื่นๆอีกมากมายในการที่จะลุกขึ้นมาทำในการแปรรูปนาฏศิลป์ดูอุปสรรคที่มันจะเกิดขึ้นด้วยว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคเหล่านั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่มันจะมาบั่นทอนขัดขาขัดแข้งขัดขาของเราไม่สามารถทำให้การแสดงของเราดำเนินการไปได้อย่างเช่นกรณีของโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า อย่างนี้เป็นต้นมันเกิดปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกอะไรบ้างทำให้เราสามารถที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้แล้วสามารถที่จะหลีกเลี่ยงจะทำอะไรก็ตามแต่ผมย้ำเลยนะครับว่าต้องมีแผนสองแผนสามและแผนสี่อย่ามีแผนเดียวเท่านั้นเราจะมาดูว่าเราจะพัฒนาของเดิมที่มีอยู่แล้วหรือว่าสิ่งที่มีอยู่แล้วนะนาฏศิลป์ที่มีอยู่แล้วในชุมชนของเราหรือว่าในตัวของเราเองในการที่จะเพิ่มมูลค่าให้กลายเป็นเงินเป็นทองได้ด้วยวิธีการไหนวิธีการที่จะ เราจะทำอะไรล่ะเกี่ยวกับนาฏศิลป์มันมีอะไรเยอะมากไม่ใช่เพียงแค่ ท่าฟ้อนรำเท่านั้นมันมีอื่นๆอีกเยอะมาก เกี่ยวกับนาฏศิลป์ที่สามารถที่จะแปรรูปได้ อย่างที่บอกไปเรียบร้อยแล้วว่ามัน นาฏศิลป์เนี่ยมันมี อะไรมากมายที่เป็นองค์ประกอบจากสาขาวิชาอะไรเยอะแยะไปหมดในการที่จะหลอมรวมกันจนกระทั่งเกิดเป็นการฟ้อนรำขึ้นมาได้ ฉะนั้นแล้วมาดูตัวอย่างลองมาดูตัวอย่าง ชัดๆเลยว่า ท่านจะสามารถที่จะเอานาฏศิลป์เนี่ยไปทำหรือว่าไปพัฒนาไปแปรรูปอย่างไรได้บ้างด้วยความที่ องค์ประกอบของการฟ้อนรำแต่ละอย่าง อาจจะทำการแสดงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่สามารถตอบโจทย์เกี่ยวกับฮีตสิบสองแต่เดือนอ้ายไปจนถึงเดือนสุดท้าย ประเพณีทุกประเพณีสามารถที่จะทำระบำรำฟ้อน ได้หมดเลยหลังจากนั้นก็คือขึ้นอยู่กับบุญประเพณีไม่ว่าจะเป็นบุญบั้งไฟบุญข้าวสากฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งว่าเอาแค่ยี่สิบสองเป็นตัวจับ เป็นเป็นเป็นตัวหลักนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะออกแบบดีไซน์อย่างนั้นแบบนั้นก็ได้ถ้าหากว่าเราจับเรื่องการสูตรขวัญกับคีตกรรมอันศักดิ์สิทธิ์คีตกรรมหมายถึงการร้องหรือว่าการแต่งกลอนรำให้กลายเป็นเอ่อเป็นสำรับเอาไว้นะฮะให้ลูกหลานได้เรียนรู้ตรงนี้ก็สามารถที่จะกลายเป็นกลายเป็นสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้เช่นเดียวกันผมกำลังจะบอกว่า รายละเอียดยิบย่อยเล็กๆน้อยๆก็เป็นสิ่งสำคัญ เรามุ่งไปเลยว่าเราจะเอาสิ่งเหล่านี้ไปทำเพื่อประกอบในเรื่องของการฟ้อนรำของความเป็นนาฏศิลป์อีสานอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าจะให้เข้ากับยุคสมัยในยุคที่เป็นแบบ social distancing คือระยะการเว้นระยะห่างซึ่งในลักษณะของโควิด สิบเก้า นะครับเข้ามาเมื่อไหร่ปุ๊บเราลองหาวิธีการหาผู้เชี่ยวชาญด้านแอปพลิเคชันนะครับในการสร้าง มือถือเพื่อที่จะบอกว่ามีแอปพลิเคชันบันเทิงอีสานคดี แล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของความเป็นฟ้อนอีสานเข้าไป หรือแม้แต่สร้างคลังความรู้นะครับในการที่จะเอาศิลปิน เอาหมอลำเอาฟ้อนอีสานมาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารออนไลน์แบบนั้นก็ได้ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับไอเดีย ขึ้นอยู่กับวิธีคิดของพวกเราว่าเราจะทำอะไร เพื่อที่จะพัฒนาหรือว่าแปรรูปแบบของนาฏศิลป์ให้กลายเป็นสิ่งที่สามารถสร้างเป็นเม็ดเงินได้ แล้วตอบโจทย์แล้วสามารถที่จะสนองความต้องการของคนที่เขาเสพงานของพวกเราได้ ฉะนั้นแล้วต้องถามเลยว่า แล้วจะทำอะไรทำอย่างไรเพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ต่อยอดให้มันเกิดเป็นเงินได้ เกิดเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจได้ด้วย ฉะนั้นแล้วนี่คือจากรากเหง้าภูมิปัญญาของความเป็นอีสาน สู่การบูรณาการสู่การเชื่อมโยงมิติทางความคิดสมัยใหม่ นะครับ อาศัยนวัตกรรมเทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุด นี่คือ หลักการของวิสาหกิจชุมชน ขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่ต้องฟังเพลงใหม่เว้ย